กล้วยทอดมันทอดกรอบหวานมันอร่อยมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสักครู่สักคนค่ะวันนี้มาพบกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพ่อแม่พี่น้องพร้อมด้วยน้องใบเฟิร์นน้องใบเฟิร์นสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเลยนะคะวันนี้นะคะเรามานำในเสนอเมนูของทอดนะคะทุกคนค่ะ กล้วยทอดมันทอดนะคะทุกคนค่ะอร่อยยั่วๆเลยจ้า นะคะ มาพี่น้องเบาไรใหญ่ห่างมามากินแซ่บๆกันเลยค่ะก่อนจะกินนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe พร้อมด้วยแต่กระดิ่งรัวๆกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์หลายๆในเด้อจ้ามามาแสบน้ำกันเลยค่ะ มามากินแสบๆน้ำกันเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นมันทอดนะคะมันทอดกล้วยทอด อืม อร่อยไหมคะ อืม ทุกคน แซ่บแห้งพี่น้อง สงสัยไม่มีใครกินด้วยกับเราแน่ๆเลยเนาะ ฮะ อืม อร่อยไหมคะ <laughs> มันเนี่ย จัดเมนูกล้วยทอดมันทอดนะคะ ตามคำขอของน้องใบเฟิร์นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยากกินนะคะ แม่ก็เลยขับรถไปซื้อมาให้กินเนาะ โอเคนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะ ก็ มานำในเสนอเมนูกล้วยทอดยั่วๆค่ะทุกคน กล้วยทอดมันทอดเนาะกรอบแซ่บนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ทุกคนค่ะแซ่บอีหลีค่ะเจ้านี่ศิริพรจะไปซื้อประจำเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe พร้อมด้วยแตะกระดิ่งรัวๆนะคะ ให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์หลายๆในเด้อพี่น้องคลิปหน้าคลิปในมาพ้อกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย